What we do here is go back, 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 back.
ครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับ กับวันนี้ครับเราก็มีรถนะครับ เอาใจขวัญใจชาวสวนปาล์มนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรถติดโครงกันปาล์มนะครับ เป็นค่ายอิเซกินะครับ ตัวนี้เป็นอิเซกิ สี่สิบ แรงครับ สี่สิบ แรงเทอร์โบนะครับอิเซกิ เอ็น ที ห้าสี่ศูนย์ อาร์ ดับเบิลยู นะครับ ตัวนี้ รถสวยๆนะครับ ตัวนี้นัดเช็คให้พร้อมใช้นะครับกำลังล้างนะครับ เพื่อเตรียมจัดส่งไปที่ อำเภอทุ่งใหญ่นะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ตัวนี้ลูกค้าโอนสั่งจองออนไลน์นะครับ แบบไม่ได้เข้าดูรถนะครับ พร้อมนะครับ ให้ทำโครงกันปาล์มนะครับ ตัวนี้ประตูสามารถเปิดได้ทั้งสองข้างนะครับ เหล็กนะครับที่เราใช้นะครับ เป็นเหล็กนิ้วครึ่งนะครับ <coughs> เป็นเหล็กนิ้วครึ่ง พร้อม เอ่อซี่ตะแกรงนะครับ เพื่อกันใบปาล์มตีหน้าเรานะครับ ตัวตัวนี้นะครับ ก็ทำให้แน่นหนานะครับ แล้วโครงสามารถถอดออกได้นะครับ ไม่ได้ยึดติด ไม่ได้เชื่อมติดกับตัวรถนะครับ ตัวนี้สามารถถอดได้ด้วยนะครับ พร้อมใส่หน้ากากนะครับ ใส่ท่อซิ่งให้นะครับ ท่อก็สามารถถอดออกได้นะครับ มีมีคลิปล็อกนะครับ ท่อสามารถออกถอดออกได้นะครับ ตัวนี้เป็นเทอร์โบนะครับ สี่สิบแรงม้านะครับ ขวัญใจภาคใต้นะครับ ท่านใดที่มีสวนปาล์มนะครับ อยากได้นะครับ เป็นโครงกันปาล์มแบบนี้นะครับ มาติดใส่สามหกก็ได้ แอล สามสี่ศูนย์แปด ก็ได้นะครับ เราจัดทำให้ได้นะครับ ก็บวกเพิ่มจากราคารถไปแค่ ห้าพัน บาทนะครับ พร้อมทำโครงกันปาล์มให้นะครับ ตัวนี้ลูกค้าโอนสั่งจองออนไลน์นะครับ แบบไม่ได้เข้ามาดูรถนะครับ ก็นะครับล้างส่งนะครับ เช็คส่งชัวร์นะครับ เก็บสภาพให้สวยๆเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้รถเก้าร้อยกว่าชั่วโมงครับ เดี๋ยวไปชมนะครับ บรรยากาศตอนที่ เอารถขึ้นกันอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวผมลอง test ระบบรีวิวการทำงานให้ดูนะครับ ตัวนี้ลูกค้าสั่งไปพร้อมกับอุปกรณ์สามชิ้นนะครับ มีตัวตัดหญ้าขนาดหนึ่งเมตรสี่สิบนะครับ ที่จริงตัวตัดหญ้าเนี่ยจะใช้หนึ่งเมตรยี่นะครับ ลูกค้าขอ up size เพิ่มเป็นเมตรสี่นะครับ ก็จัดไปครับได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะมีนะครับผานพวนเป็นผานพวนใหม่นะครับ ของปอเสรีโชคชัยนะครับ อันนี้ท้ายเขาครับสวยๆเลย นะครับ เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจนะครับ เดี๋ยวไปชมระบบการทำงานของ อิเซกิ เอ็น ที ห้าสี่ศูนย์ ก่อนเอารถขึ้นล้างแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็แปะสติกเกอร์ร้านนะครับ เตรียมจัดส่งนะครับ เบอร์โทรพร้อมนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สภาพสวยๆแบบนี้ใส่โครงกันปาล์มให้แบบนี้นะครับ ก็โทรติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับ ช่างน้อยรีวิวการทำงานนะครับ โครงกันปาล์มเรานะครับ สามารถเปิดประตูได้สองฝั่งนะครับป๊าบนะครับ ขึ้นได้เลยนะครับ ตัวนี้ นะครับ ปิดประตูนะครับ มีกรล็อกให้พร้อมนะครับ สตาร์ทเครื่องครับ ระบบไฟหน่อย อ่านะครับไฟไฟเลี้ยว ครับไฟเลี้ยวนะครับระบบไฟต่างๆนะครับสมบูรณ์นะครับตัวนี้ก็สภาพสวยๆนะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับท่านใดที่นะครับไม่ชอบอิเซกินะครับอยาก สนใจเป็นค่ายอื่นนะครับเราก็สามารถติดตั้งโครงกันปาล์มให้แบบนี้นะครับเอาใจขวัญใจสวนปาล์มนะครับทางใต้ทางอีสานทางภาคเหนือนะครับท่านใดที่มีสวนปาล์มแล้วต้องการที่จะเข้าไป บุนะครับไม่อยากให้กิ่งไม้หรือใบไม้ตีหน้านะครับประมาณนี้นะครับก็สามารถโทรติดต่อสอบถามมาได้นะครับเราสามารถจัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศไทยนะครับ จัดส่งให้ฟรีสามร้อยกิโลเมตรแรกทั่วประเทศไทยนะครับยกเกียร์หน้าขึ้นนะครับรีวิวการทำงานนะครับก่อนที่เราจะส่งงานนะครับอิเซกิ เอ็น ที ห้าสี่ศูนย์ นะครับปั๊มเร็วนะครับตัวนี้ยังไม่ทันได้อุปกรณ์อุปกรณ์นะครับเพราะอุปกรณ์จะได้ไปสามชิ้นนะครับเราจะแยกอุปกรณ์ไปนะครับ อ่าพวงมาลัยนะครับเบานะครับลูกหมากแน่นนะครับ เจ้าสไลด์ก็เตรียมจัดส่งครับสไลด์น้อยไปนครศรีธรรมราชนะครับตัวนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับเราเตรียมจัดส่งที่อำเภอทุ่งใหญ่นะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับสภาพสวยๆเลยนะครับตรวจเช็คให้พร้อมใช้เรียบร้อยนะครับอ่า ฟังเสียงนะครับโบหวานๆนะครับ ไปแล้ว เฟืองท้ายเงียบๆครับเกียร์เงียบๆนะครับสภาพสมบูรณ์มากนะครับ กับอิเซกินะครับ อาร์ ดับเบิลยู ห้าสี่ศูนย์ อาร์ นะครับ เอ็น ที ห้าสี่ศูนย์ นะครับตัวนี้นะครับรุ่นของเขานะครับระบบก็จะเป็นเกียร์นะครับ Synchromesh นะครับหรือ shuttle นะครับเดินหน้าแปดเกียร์นะครับถอยหลังแปดเกียร์นะครับพวงมาลัย power ขับเคลื่อนสี่ล้อสองเพลา four wheel นะครับ สวยๆครับ เอาใจขวัญใจสวนปาล์มนะครับสวนปาล์มนะครับหรือต้องการเอาไปตัดหญ้านะครับรถคันนี้นะครับไปใช้งานตัดหญ้าในสวนนะครับขอบพระคุณลูกค้าเป็นอย่างสูงเลยครับอีกนะครับตัวนี้ เอ็น ที ห้าสี่ศูนย์ อาร์ นะครับตัวนี้ไปพร้อมกับอุปกรณ์สามชิ้นนะครับผานพวนใหม่ปอเสรีโชคชัยนะครับแล้วก็จะเป็นตัวตัดหญ้าขนาด หนึ่งจุดสี่ศูนย์ นะครับของใหม่นะครับ เค พี ดี เกษตรยนต์โคราชนะครับแล้วอีกหนึ่งรายการนะครับก็จะเป็นตัวตัดหญ้านะครับจัดส่งลูกค้าที่อำเภอกุยบุรีนะครับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับวันนี้เจ้าสไลด์เล็กนะครับออกงานนะครับ อ่าช่วงประหยัดน้ำมันครับช่วงนี้นะครับน้ำมันแพงต้องรถเล็กไปนะครับ ขอบพระคุณนะครับลูกค้าเป็นอย่างสูงนะครับที่ไว้วางใจเลือกสั่งซื้อสั่งจองสินค้าจากทีมงานของเรานะครับ อิเซกิ เอ็น ที ห้าสี่ศูนย์ คันนี้ปรับสภาพพร้อมใช้นะครับทำโครงกันปาล์มให้นะครับ อ่า สวยๆเลยนะครับพร้อมหน้ากากพร้อมท่อซิ่งนะครับชุดเต็มนะครับจากทางร้านเรานะครับลูกค้าโอนสั่งจองออนไลน์นะครับไม่ได้เข้ามาดูรถนะครับขอบพระคุณนะครับการสั่งซื้อสั่งจองเป็นอย่างสูงนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถสวยๆแบบนี้นะครับปรับสภาพนะครับก็สามารถโทรติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งนะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งนะครับ เต็มลำครับวันนี้ สามตันนิดๆนะครับขึ้นรถเรียบร้อยครับ สไลด์เล็กรถรับหน้าที่ส่งมอบนะครับส่วนสไลด์กลางนะครับ วันนี้ไปเมืองกาญนะครับขากลับท้ายว่างนะครับ นครศรีธรรมราชนะครับกับอุดรธานีนะครับ ท่านใดที่มีนะครับ ของให้ขนนะครับ ติดไม้ติดมือก็สามารถนะครับบอกได้นะครับ ช่วยค่าน้ำมันกันไปนะครับ ขอบพระคุณนะครับเป็นอย่างสูงนะครับ ในการติดตามและรับชมครับ